สวัสดีครับ มาต่อเมื่อเมื่อวาน เพื่อนมาช่วยประกอบนะครับผม ประกอบตัวเดินเอลสวิงนะฮะ เอลสวิง สิบสอง เอช ที นะครับผมตัวนี้ ก็ประกอบเสร็จไปข้างหนึ่งนะครับผม ก็ ดึกเมื่อคืนนะฮะสี่ทุ่มนะครับผมสามสี่ทุ่มนี่แหละ ก็เริ่มงานช่วง บ่ายแล้วนะครับช่วงสามสี่โมงเย็นนะครับผม นะฮะค่อยๆทำนะครับผม วันนี้ เพื่อนติดธุระนะครับผมก็เดี๋ยวเรานัดกันวันพุธอีกทีหนึ่งนะฮะ จะมาทำล้อนำนะครับผม ทำล้อนำแล้วทำทีละ หน่อยนะครับผมค่อยๆทำนะฮะยังพอมีเวลา อยู่นะครับช่วงนี้ ก็ประกอบ ตัวเดินไว้ก่อน ค่อยๆไล่ไปนะครับพอตัวเดินแล้วก็จะไปทำล้อนำต่อนะครับผม ตอนนี้ บิวช่วงล่างนะครับบิวช่วงล่างก่อน เอาทีละขั้นตอนนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมรถ บ้านๆนะครับ